มาแล้วมาแกะกัน Amazfit Helio Strap นะครับนี่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาก่อนหน้านี้ใครเห็นสีส้มอันนี้สีดำแล้วนะ เอามาเป็นสีน้ำเงินอีกอันหนึ่งอย่างนี้เป็นแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นยังชอบแบบนี้อยู่เดี๋ยวลองมาเปลี่ยนกันนะ วิธีเปลี่ยนง่ายมากนะครับ นี่มันจะมีเขี้ยวตรงนี้นะ เราก็สามารถดึงเขี้ยวออกมาได้เลยฟึบนี่ครับเสร็จแล้ว Quick Release นะฟึบเข้าไปนะครับ เสร็จแล้ว ง่ายมาก เสร็จสองข้างได้แบบนี้แข็งแรงดึงยังไงก็โอเคนะครับ วิธีใส่ใส่ข้อมือ เอาร้อยเข้าไปตรงนี้ นี่นะครับฟึบเสร็จเป็นแม่เหล็ก ไม่หลุด แล้วข้อดีของมันคืออะไร ข้อดีก็คือว่าพอมันเป็นยางนะครับ เป็นซิลิโคนเนาะไม่ใช่ไนลอน ไม่ใช่แบบว่าเป็นผ้า เวลาเราไปออกกำลังกายมีเหงื่อ มันจะไม่สะสมเหงื่อไม่มีกลิ่น เราก็สามารถเอาทั้งอันนี้ไปล้างน้ำได้เลย โดนน้ำได้นะครับ เสร็จแล้วก็แค่เช็ด แล้วมันก็แห้งแล้วก็จบเลยสำคัญที่สุดราคาดีมากไปดูตะกร้าครับ